นี่ครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับผม เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ แจ๋วพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้โหย มาแล้วครับผม บักใหญ่มาแล้ว นี่ นี่เด้อ โอ้โห นี่ครับผม ไซส์ที่เราต้องการครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับ อื้อหือ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ครับผม พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ FC ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม มื้อนี้คือเก่าครับผม ได้เวลาแล้วครับผม แดดร่มลมตกครับ มื้อนี้ลมดี ที่พามาใส่เบ็ดปลาไหลแต่ 4 โมงครึ่งครับผม มื้อนี้ที่มาเที่ยวชมครับ ท่งหมายผมใส่ไว้แล้ว เตรียมมาเทสหมายเบิ่งนะครับผม ว่าทีแรกว่าสิมาใส่กับพรานวัดแหละครับผม พอดีพรานวัดบอกว่าเมื่อยหลาย มาบ่ไหวนะครับเนาะ ไปราชการมาก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเฮามาใส่เองครับผมมื้อนี้ <laughs> อ้ายไหมพาลุยเดี่ยวครับผม มื้อนี้ลุยเดี่ยวคือเก่านะครับเด้อ นะครับผม ก็สิพาใส่ไปนำทางนี่ครับ ไปจนฮอดทิวป่าปู๊นนะครับผม พู้นนะครับ ทิวป่าป่ากล้วยนะ เห็นไหมครับ พู้นนะครับ แล้วก็สิใส่ซองคลองใส่ไก่ไปหน่อยหนึ่ง เอา สิเป็นไงในมื้อนี้ แล้วเบิ่งนำกันครับผม สิหมานบ่หมานเนาะ พี่น้อง ไป ลุยเลยครับ บ่การเสียเวลา โอ้ ยิงกันเลยยายอิ๋ว <laughs> ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นการเสียเวลา ลุยกันเลยครับผม นี่ใส่เป็นเหยื่อ เหยื่อกันล่ะ ขี้กระเดือนนะครับนี่ ไส้เดือน นี่ ไปขุดมาแต่หมู่บ้านนี่ครับผม ไส้เดือนครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหยื่อครอบจักรวาล นี่ครับ หรือว่าบางคนเอิ้นว่าเหยื่อเทวดาครับผม นี่ครับ แจ๋วเนาะ เบ็ดเบอร์ 12 คือเก่าครับผม ผมสิบอกทุกรอบด้วยครับว่าเบ็ดผมใช้เบ็ดเบอร์ 12 ครับผม นี่ครับ เบ็ดโฟมเบอร์ 12 เพื่อใครสนใจก็ลองทักมาคุยกันครับผมเนาะ นี่ครับ ดิ้นดีแท้ล่ะ ห่าวดีแท้มื้อนี้นะครับเนาะ นี่ครับ หลังแรกที่ใส่ให้เบิ่งไปจักสองสามหลังนะครับเด้อ แล้วก็ที่ยาวเลยเนาะครับ เพราะว่าใส่ผู้เดียวนะครับ มันบ่สะดวกเวลาถ่าย ตั้งใจว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอะ พอดีพรานวัดก็บ่ว่างนะครับเนาะ ไปราชการ ตอนนี้ก็ไปราชการนะครับผม นี่ครับผม ไส้เดือน ผมเสียบไปทั้งตัวเลยนะครับเด้อ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แจ๋วพี่น้องแจ๋ว ไป ลุยเลยครับ หลังแรกเอา เสียเวลา เราจะไม่เสียเวลา เทคนิคของผมก็คือการว่า เวลาเอาเหยื่อลงดินนี่ครับผม ผมสิปักลงดินจักหน่อยเนาะ ผมสิหมักไว้ในดินจักหน่อยหนึ่ง ผมสิหมัก ผมสิกดเหยื่อลงไปในดินจักหน่อยหนึ่งครับ ประมาณจักเซนหนึ่งครับผม ให้เหยื่อมันฝังไว้ในขี้ดินครับ หนึ่ง ป้องกันปลาน้อยนะครับเนาะ ปลาน้อย ปลาซิว ปลาหยังหรือว่าหอยที่มันจะมากินเหยื่อเฮาก่อนนะครับเนาะ เอาไปต่อครับ ประมาณนี้ ฮึบ ใส่บ่ต้องห่างกันนะครับพี่น้อง สักสองสามก้าวครับ หอยหลาย หอยหลายเด้อครับ โอ้ หญ้าทิ่มตาครับผมพี่น้องเอ้ย ตายละ นี่ครับ เฮาไปเรื่อยๆ สินะครับเนาะ หญ้าทิ่มตาพี่น้องเอ้ย <laughs> หญ้าทิ่มตาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไส้เดือน สุดยอด เหยื่อครอบจักรวาล หรือว่า เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันยาวเด้อครับเด้อ เอาไว้ยังตอนยามครับเนาะ ตอนยามเขาว่ากันใหม่ครับ ครับผมพี่น้อง หลังนี้มีปฏิกิริยาครับผม ตอบสนองมาเนาะ นี่ครับ คนหนึ่งคนดึงขาไปหลังนึงนะ นี่ครับ เสือกครับ หมายซ้ำเก่าเด้อครับ นี่ตัวอยู่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับผม เพื่อน ต้องระวังนะครับ กันปลาไหลตัวน้อยสิ ระวังเบ็ดมันครับผม โอ้ย ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับผม <laughs> เหลือตัวน้อยแล้ว อ๋อ บ่เป็นหยัง ตัวน้อยก็เอาครับ ตัวใหญ่อาจจะไปมากิน ตัวน้อยมากินก่อนเนาะ เรียบร้อยครับผม นี่ เอา พี่น้องหลังนี่ มีแนวติ่งครับผม นี่ครับ เอาสีเบิ่ง ดึงมัน ดึงมีแนวดึงครับผม <laughs> ปลายังติ่งน้ำมัน นี่ครับ โอ้ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาเข็งแม่บักใหญ่ นี่ครับปลาเข็ง โอ้ กินเลิกซะแหม บ่ตายซะบ่ เดี๋ยวเขาจะปลดปลาได้นะ นี่ครับ ปลาเข็งครับผม เอา ไปต่อครับ เอา พี่น้อง หลังนี้จักแม่นเอาปลาหยังเลย เดี๋ยวมานำกันครับ ผมดึง โอ้ ปลาค่อครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ ปลาค่อ โอ้ เอา เอา หลุดจ้อย โอ้ ปลาค่อมากินปลาเข็งครับนี่ หลุดไปเลยครับ โอ้โห ตาย ปลาค่อมากินปลาเข็งหลุดมาดิ นี่ครับ <laughs> ก็เพราะว่า โอ้ย ตาย มันบ่ได้ปักเบ็ด ติดปลาค่อ ติดปลาเข็ง โอ้ย ฟ้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย ไป ว่าจะได้กินย่างปลาค่อได้ก็ได้ ไปต่อครับผมพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวอย่ามัดเบิดอะ สิตัวบ่พี่น้องเอ้ย หลังนี้คือเป็นทรงสี เอ้า หลังนี้สีดึงๆ ครับผม นี่ครับ ป้อมจมครับผมพี่น้องหลังนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ ป้อมจมเด้ นี่ เดี๋ยวเบิ่งครับผม สิมีตัวบ่เนาะ เดี๋ยวลุ้นกัน ขออนุญาตปักเบ็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม มันไปทางไหนวะ ฮะ ดึงไปทางบนครับ โอ้ นี่ครับผม ตัวงามอยู่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ปลาไหลน้อยครับมื้อนี้ บ่มีไซส์งามๆ นะ ไซส์กำลังต้มครับนี่ นี่ครับ บ่มีแบบไซส์แบบมื้อนั้นเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลากันครับผม ครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับผม เอฟซีของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ เช้าๆ ครับ เจอกันครับผม บ่เช้าแล้วครับ เกือบ 2 โมงแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผม อ้ายไหมลพบุรีก็มาสวยเนี่ย เพราะว่าหนึ่ง เขารถไปส่งนักเรียนนะครับเนาะ บ่มีรถนะครับ รถบ่พอใช้ก็ต้องรถไปส่งเรียนก็ต้องมาสวยเนี่ย ก็ต้องขออภัยหลายครับ พาพี่น้องมาตากแดดยามเช้าเนาะ เขายังรับวิตามินดีครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับผมพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ครับผม ผมว่ามีฮอยดึงครับผม ลักษณะแบบนี้ นี่ครับ อู้ ป้อมมันตึงๆ ครับ จักสิมีตัวบ่ โอ้ย บ่มีหรอกพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยดึงครับแบบนี้ โอ้ พุ่น พันอยู่พุ่น บ่มีหยังครับ เห็นแต่ดวงเบ็ดพุ่น โอ้ เอาไปครับผม เอาครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้นำกันครับผม หลังนี้รู้สึกว่าสิจมไปจักหน่อยเด้ครับนี่ นี่ เพื่อนเห็นปะ ขออนุญาตเช็คดูนะ โอ้ย ทรงสีคือนี่แหละพี่น้อง ทรงสีคือๆ อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม นี่ทรงสีคืออยู่ อ๋อ ครับผม มาลุ้นกันครับบัดนี้ ตัวบ่คือดึงเข้ามาในป่าพี่ครับพี่ ไหนล่ะ นี่ครับ อื้อหือ นี่ดูตัวมันดิ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห คืออยู่ครับพี่น้องแบบนี้ นี่ครับผม ตัวแรกของเราเช้านี่ นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลย โอ้ย ไคเนี่ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆ เออ อย่างนี้แล้วไคแน่ อย่างเงี้ย นี่ครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับผมนี่ โอ้ มันได้จังซี่แหมเนาะ ยังบ่ได้อะไร นี่ขีด 2 ขีดครับผม ตัวนี้ นี่ครับผม เอา ขออนุญาตเก็บปลาครับผม ผมพี่น้อง ทางนี้มันดึงครับผม นี่ พี่น้องมันเลย นี่ครับผม อ้าว คือบ่ดึงนะครับพี่น้อง เสือ เอา เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว ใส่น้องก่อนดิ มันดึงมันดึงสู่ผมครับ ดึงขึ้นไวๆ เลย นี่มันดึงขึ้นแล้วครับ อึ๊บ ดึงเข้าฮูบ่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง เห็นไหม มันดึงขึ้นครับ เห็นปะ โอ้ บักใหญ่เลยครับผม เห็นปะ เห็นไหมครับเนี่ย มันสู้ครับ โอ้ ถุงยามก็ได้เนาะ นี่ครับ นี่ ตัวใหญ่สิครับ ดึงได้อยู่ครับผม บ่ต้องย้านว่ามัน นี่ครับ นี่ นี่ เดี๋ยว นี่ครับผม เอาละครับผม โอ้ย เหลืองหุยเลย เหลืองหุยๆ ครับผม เหลืองหุยๆ ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ มันพันครับผมนี่ แข็งแรงขนาดนี้ครับผม นะครับ เห็นปะ นี่ครับผม พี่น้อง ได้แล้ว เดี๋ยวเสียงให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพันมือก่อนนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับผม เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ แจ๋วพี่น้องเอ้ย นี่ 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 อย่าหล่อแหล่ตัว เขาคนล่าหนูเนี่ย บ่แม่นสิล่าแต่หนูเด้อ ปลาไหลก็ได้ ได้นะครับผม นี่ นี่ครับ แจ๋วป่ะพี่น้อง โอ้โห ไซส์สวยๆ ครับ เอาปากจงโป่งบ่มึง นี่ครับ เหลืองหุยๆ ครับผม เสียงดูดจุบรถ โอ้ พี่ครับ เนาะ เก็บปลาครับพี่น้อง เก็บครับ เอาครับผมพี่น้อง หลังนี้จักแม่นหยังติด มันดึงมาถึงดึงตำตับ เปิดหญ้าก่อน เปิดหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ ที่ยังกินตำๆ อยู่นี่ ไหน ไปไหนละ เดี๋ยวไปเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ปลาค่อครับนี่ นี่ครับ กำลังแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้แจ่วปลาแล้วครับบัด เดี๋ยวเขาจะตัดไปหน่อย นี่ครับ นี่ เรียบร้อยครับผม กำลังแจ่วเลยครับผม นี่ ได้แจ่ว ได้แจ่วปลาแล้ว คือของหน้าขอเบิ่ง <laughs> เอา ขอจะเก็บปลาครับผมพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ แจ๋ว เอาครับ ผมกำลังส่งคือสิดึงครับผม โอ้ย มองจังหน่อยนะ มีตัวบ่พี่น้อง มีใส่หน้าบัตร เขาอยากเปิดหน้าก็ด้วยครับ มันตายบ่ มันตายครับผมพี่น้องเอ้ย มันตายครับผม ตัวใหญ่บ่ โอ้โห เสียงดังกบเลยนะ โอ้โหย มาแล้วครับผม บักใหญ่มาแล้ว นี่ นี่เด้อ โอ้โห นี่ครับผม ไซส์ที่เราต้องการครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับ อื้อหือ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เสียงเออเฮ้อครับผม นี่ นี่รอแลวะ ใหญ่มันพันหญ้าเลยนะครับเด้อ มันพันหญ้าเลยเพิ่นสิแข็งแรงขนาดเพิ่น โอ้โห นี่ครับผม นี่ นี่ ขออนุญาตเก็บปลาครับผมพี่น้อง <laughs> ปากแตกเลยบ่ อย่ารอแลตัว นี่ นี่ครับผม เอา ขออนุญาตเก็บครับ เพื่อนๆ แจ๋ว เห็นบ่ล่ะ เพื่อนๆ หลังท้ายผมว่ามันมีปฏิกิริยาด้วยนี่ นี่ครับ ผมวางไว้นี่เนาะ ดึงไปหั่นเนาะ มีหยังบ่ ปฏิกิริยาดีครับผม <laughs> โอ้ย ปฏิกิริยาซื่อๆ โอ้ย ดึงไปอย่างดี เฮ้ย น่าจะเป็นปลาหน่อย ปลาค่อปลาอย่างดึง ดึงไปปากท่อครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผม เนาะ เดี๋ยวไปเช็คยอดครับผม ฮอดแล้วมื้อนี้ จะไปเช็คยอดกันบ้านพันใบครับ เอาครับผมพี่น้อง สรุปผลงานครับ เช้านี้ คลิปนี้เนาะ หมายนี้ครับผม โอ้ย ผิดคาดครับผมพี่น้อง นี่ครับ ปลาไหลตัวงามอยู่ครับผม นี่ ได้ทั้งเบิด โล 7 โล 8 โล 8 ขีดครับผม เอานี่ เห็นไหม ตีซะโลครึ่งก็พอแล้วครับผมนี่ ต้องมาหักตะกร้าไปนำ 3 ขีดเนาะ นี่ครับ โอ้ย ว่าถึงสิบ่ได้กินปลาวะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกนำเขา ปลาเลยบ่ค่อยแล่นครับผม นี่ครับ นี่หมายส่ำเก่าเด้อครับนี่ นี่ส่ำเก่าเลย นี่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ครับผม สองตัวนี่ หมายส่ำเก่าเลยครับ มื้อที่ว่าไปใส่ว่าเทศหมายไปพานวัดนะ พอดีแล้วกับพานวัดบ่ได้มาใส่ครับผม งามๆ ครับผมพี่น้อง นี่ แจ๋ว เอา คลิปนี้ฝากผลงานส่ำนี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีนะครับ